วันนี้าวพีน้องมากินเป็นสปาเก็ตตี้ใส่น้ำยาตีนไก่ใส่น้ำยาไก่กับตีนไก่นะจ๊ะผักที่พี่มีก็มีพักกาดนะจ๊ะและะ้วก็อันนี้เป็นผักอันนี้เป็นผักเอ่อซื้อนะจ๊ะ พิมลืมซื้ออันนี้เนาะจ้าเป็นสมพักเสียนเนาะจ้ามาจ้ามากินเสบๆน้ำกันเนาะจ้าสำหรับสองของพิมเิยสิกินตามสภาพที่มี่เนาะจ้าพี่น้องมาจ้ามาเสบๆน้ำกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเป็นสปากเกตตีคือเกาจ้าพี่น้องเบิง้งเนาะ กินย่างใดก็แส่บย่านั่นเนาะจะเมนูเสร็จตีนไกเนาะจ้ะตีนไกเปื่อยๆแลยจับพี่น้อง ขอโทษ้อจ้ะผู้ใดบ่กินตีนไกเนะจ้ะขอบคุณที่เขามารับชมนะจ้ะพิมกับสีห์เห็นะจ้ะพี่น้องกินบสุภาพจังไหนขอโทษขออภัย้ะจ้ะพี่น้องขอโทษไไ้ก่อนนะจ้ะปบเปลีกยนนจ้ะพี่น้องตีนไกตีนไกโชว์ สำหรับไก่นะจ๊ะพิมออาอกไก่มาสับนะจ๊ะอกไก่มาสับใช่มันเกิดสิบอมูลคือห้าโคกเนื้อปลานะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าพิมบริสับละเอียดเกินไปจ้ะ แอนตีนไก่โซ่เนี่ยก็าเซโบธนัท์ไปเลยนะจ๊ะพี่น้องเบื่อ <laughs> ดีจ๊ะพี่น้อง เศร้านามแล้วจ้ะเศร้านามของอน

เสียงพญายา่เราเปิดเบอนรถแข็งเราจาก,กัสมีเสียงเข่ามาในวีดีโอของพิมพ์จับพี่น้อง ้าใจเวยจ้าพี่น้องคลิปนี้กับแค่นี้เด้อจ้าพิมกินโซบอลอดนะจ้าะคลิปนี้แ่นตีนไก่บอคอยถนัดนะจนจะกินโซเดี๋ยวพิมสิก,กิน อีกที่ล้ำเนะจะหลังจากจบคลิปพอ,อกันมือนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพอ,อกันมือนาะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเบิ้งเนอะจะพิมกินวาบหลอดนะจ้ะเมื่อเล่นะจ้ะพี่น้องอยังจะเหนเศษของเขาเด